สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน กับน้องเพนเน่ค่ะ เพนเน่ สวัสดีทุกคนหน่อยนะคะลูก โอ้ วันนี้หนูมาในชุดสวยนะคะ อืมทุกคน น้องเพนเน่ เออมาในชุดสวย ชุดสวยชุดเจ้าหญิงเหรอลูก สีชมพูนะคะ โอ้ยทุกคนมื้อนี้แม่ใจหายใจคว่ำเบิดลูกข่อยก็ได้ อืมนี่แม่ค่ะทุกคนมัน เล็บนะคะ ทุกคนเล็บขูดหน้าเพิ่นอันอันเล็บขูดหน้าเพิ่นแหมอืม เป็นรอยเลยค่ะเนี่ย โอ้ย ลำไยก็ว่าสิตัดให้เพิ่นอยู่ตัดหลายรอบแล้วเด้อค่ะเล็บเพิ่นนี่ อืมพ่อเพิ่นว่าเล็บขูดหน้าลูกว่าซั้น อืม เป็นรอยนำเดะแล้วโอ๊ยตกใจเบิดมาขูดมาขูดตรงอันหน้าผากเพิ่นนี่นะคะนี่ เออก็เลยเอายาใส่นะคะ แม่เอายาใส่ให้เพิ่น อืม ขูดตั้งแต่มื้อเช้าพู้นล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วเนาะค่ะ เออพอดีเพิ่นเพิ่งนอนตื่น โอ้ลูก โอ้ อืม นอนตื่นก็เลยเอากินนมนะคะ กินนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยให้เพิ่นมานอนพัก เฮ็ดเลอแล้วก็ให้เพิ่นนอนพักจักหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสิเอานอนอีกนะคะ ทุกคน อืม วิถีแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ อืม เห็นลูกเจ็บนิดๆหน่อยๆแม่แล้วโอ๊ย เอ้า <laughs> หมวก เดี๋ยวเพิ่นใหญ่จั่งสิใส่ได้นะคะ อันนี้พ่อเพิ่นลองใส่ให้เบิ่งนะคะ อันนี้ชุดซื้อมาไว้แต่โดนนะคะ ทุกคน อืม ตั้งแต่เพิ่นอยู่ในท้องพู้นล่ะซื้อมาไว้ พ่อเพิ่นเลยลองใส่ให้เบิ่งแต่ยังโตใหญ่อยู่ค่ะพู้นล่ะ หกเจ็ดเดือนพู้นล่ะจั่งสิใส่ เพิ่นนั่งได้พู้นล่ะจั่งสิใส่พอดี อืม พ่อเพิ่นลองใส่ให้ เออ เพนนี่ลูกโอ้พู้นน่ะ โอ้โอ้โอ้ลูก เออ โอ้โอ้